ไม้ค่ะ
น้องตุลา
มานี่เร็วมานี่เร็ว
ไม่ได้เล่นน้ำนะเราลองเดินขึ้นรถก่อน
มานี่เร็ว นี่มา นี่มานี่ หมอหมอประกบข้างหมอประกบข้าง
อ่าอันนี้เป็นการ ทดลองการ ขึ้นของน้องปลานะครับ
ลูกประกบข้างฝั่งนี้ด้วยเนาะ อ่ะลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
ไปค่ะ
มาขึ้นมา
ไอ้เขาไปก็ตื่นไปเด้
สั่งเข้าไปก่อนสั่ง
เออ
อ
เข้าไปก่อน
เอาเลยมาเลย
ไป
เอาเลย
เอาขาก้าวขา
นี่นี่มามามายืนที่
กำลังดมกลิ่นอยู่
มายืนที่
เออ เออเก่งจังเลย
ต้องลองขับไหมหมอ
โอ้ดีมากเลยครับ สบายมากครับ
เดี๋ยว
อ่าทดลองออกครับทดลองออก ทดลองลงทดลงได้เลยครับลงได้เลยครับลงได้
ได้
ไปนอน
เลยครับค่อยๆลงครับ
ได้
ค่อยๆลงครับ
กลัว
อ่า
อ๋อ
ครับโอ้
ลองลองขับบนนั่น
มันน่าจะมีกลิ่นอะไรอยู่
เออ
มันยังไม่ได้ล้าง
มันมีกลิ่นสามกลางอยู่ครับ
เดี๋ยว
ยังไม่
อ่าลองลองหัดเดินเดินขึ้นครับเดินขึ้น
ยังสงสัยไม่กิน
อ่า
อ่า
เอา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 
เดินเดินให้ให้คุ้นเดินให้คุ้น
ง่ายลูกอ่าไปไป
นะมาเข้ามา
แต่พี่สอนเข้าไปพี่สอนเข้าไป
เอาไป
มาเข้ามา
หมอกับพี่สอนขึ้นไปด้วยลูกขึ้นไปด้วยเออเข้าไปหมดเลยลูก
ครับครับครับ
เก่งเก่งเก่ง
ไม่มีกินต้องล้างก่อน
นะมันมีกลิ่น
ไปเอาลงลงลงไหมถอยถอยไปถอยตูดไป
มันชอบแค่ที่สูงสูง
เออจะจะกลับตัวอย่างนี้สิแหละ
ตุลามันไม่ใช่ตาช่างนะ
เดี๋ยวหล่นแอกลงเดี๋ยวหล่น
ไม่ใช่ตาช่างนะลูก มา
ไปลงไปก่อนนะ
มาเร็วมาเร็ว
ไปลงไปก่อน
เอาเดิน
โอเคแค่นี้ก็พอแล้วครับ
ไปไป
อันนี้เอามาเดินมานี่ลงมา
ครับ
เดี๋ยว
ของนมมา
มารับของ
ข้าไม้ตาย
ได้ของใหม่
ยังไงก็ต้องลองลองลองนั้นก็พาเดินเข้าไปข้างในเลย
ไปไหม
ไปใส่ใส่กลุ่มนมใส่ไป
เดี๋ยว หนูลงใหม่ก่อนลูก
มาลง
อ่ะเออ
มาตั้งท่าใหม่ก่อน ไม่ต้องจ้ากลับเอา โอ้โหหมอดู
ไม่รู้ ไม่รู้มันไม่
ลองลองขับบนใช่ไหมได้ไหม
แต่ลองดูก็ได้ว่าจะตื่นกันหรือไม่
อืมอยากรู้ว่าตื่นไหม
อืม
จะกินนมแล้ว
ตุลามันยังไม่ถึงเวลากิน
อ่ะพี่ตอนพาเดินเข้าไปเดี๋ยวงั้นก็เดี๋ยวต้องปิดก่อนละ
อย่าอย่าให้น้องดูดนะ
เออ
อย่าลงเข้าท้อง
นะ คุณนะ คุณนะ
เย็นๆตุลากลับอยู่เนาะ
มามาผมข้างหน่อย
ดมทุกที่ไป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 เดี๋ยวขึ้นไปด้วยไป
เนี่ย
ไปครับไปครับ
มาเนี่ย
มาก้าวมา ไม่เอาเหรอ
กินเลย
นี่นะ
กินมันแรง
กินจัด
มันมีมันมีกลิ่นกวาง
กินกวาง
ไปดูไปดูที่มีกวางอยู่ในห้องหรือเปล่า
มามา
มา
หนูหนูเป็นเป็นประกบข้างก่อน
ขึ้นบอมาไปไหนกับบอมา ไปถอยหลัง
เดี๋ยวเอาไปฉีดล้าง
ต้องฉีดล้างก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็ไปฉีดล้างให้ลูก
ได้
ได้ครับได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับไปฉีดล้างก่อน
ถ้าสะอาดสะอาดก็ไม่น่าจะดื้อเพราะว่าเขาได้กลิ่นสาบ
ไปถอยถอยเดี๋ยวร่วงถอยถอยไป
เขาเห่อแค่ตรงนี้ไง
อันนี้สนุกอ่ะ
ไปถอยหลังถอยหลังกับข้างด้วยนะเป็นไงล่ะ
มามาลงมา
โอ้ลงไม่ได้ตรงนี้หนูไปลงตรงโน้น
นี่นี่นะ
อ่าค่อย
ลูกขนย้ายได้ก็โอเคแล้วครับ
ครับได้ได้
มันมีกลิ่นกวาง
เปิดพัดลมได้นี่
ๆมันเปิดได้
มีพัดลมมีมันมีน้ำผักร้อนก็มี
ถ้าไม่ปิดประตูก็เอาฟางกั้นก็ กั้นให้มันหลังคาไม่ให้มันไหลออกมา
นะตุลาไปทำความรู้จักกับรถหน่อยจอดเฉยๆให้ตุลาไปดูหน่อย
ยังยัง
เออเออไปดูก่อน
ชอบเหลือเกิน
ใช่ไหมลูก ใช่รถตุลาไหม
รถผม
รถผม
ไอ้ไอ้เดี๋ยวล้างห่วงก่อน
ได้ครับ ตอนแรกอะผมคิดว่ามันมีแค่ไอ้ตรงแค่ด้านหน้านี่ครับก็เลยจะว่าจะโทรคุยกับหัวหน้าว่าถ้างั้นต้องทำเป็นคอกเป็นอะไรเพิ่ม แต่ถ้ามันเป็นคอกอันนี้อยู่แล้วก็ได้
มีมีตู้ไงวันนั้นไม่ได้ยกใส่ครับ
ก็มาแต่งด้านหน้า
วันนั้นกลับไปชลบุรีแล้วอยู่โทรมาเอ้ายกไม่ทันแล้ว